สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยายเตือน Channel จ้า บ่เห็นกับบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งปลาจ้า ปลา เบิ่งเด้อค่ะ ตาดีๆ อาจจะมีโชคกับปลาเด้อจ้าเด้อ เบิ่งเอา ปลาพาวเวอร์ฮอนค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเอิ้นปลาหมอสีพี่น้อง เบิ่งดีๆ เด้อพี่น้อง ในโตมันจะมีลายอยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันจะให้โชคเนาะพี่น้อง หลายโตเลยพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งสีแดงค่ะ แดงเข้มเลย หัวดรอปนิดหน่อยค่ะ นี่อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้ตัวโต หัวสวยนะคะ ตัวนี้หัวปิงปองสวยมากเลย เบิ่งลายมันข้างตัวเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีโชคก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ มันให้เลขอยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันใกล้เลขจะออกแล้วพี่น้อง อีกตัวหนึ่งจ้า งามบ่พี่น้อง งามบ่ สวยบ่พี่น้อง ยายเตือนบ่ได้ลงโดนละเด้อ คลิปคายากพี่น้อง มีอีกตัวหนึ่งค่ะ มีอีกตัวหนึ่งนะคะ สวยไหมคะ มีอีกตัวค่ะ เบิ่งลายมันเด้อพี่น้อง ลายข้างตัวมันเด้อ ผู้ใดอยากมีโชคพี่น้อง มันมีเบิดสุโตพี่น้อง สวยบ่พี่น้อง สวยบ่ ตัวนี้ตาพิการบ่ โอ้ ตัวนี้สวยบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ งามบ่พี่น้อง งามบ่ มารีวิวปลาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อุ๊ย เห็นบ่พี่น้อง นี่ก็ปลาจ้ะพี่น้อง สวยงามบ่พี่น้อง งามบ่ นี่ก็ปลาควาย เห็นบ่พี่น้อง มันตื่นพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง มันตื่น เห็นบ่ งามบ่พี่น้อง งามบ่ สวยบ่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ข้างโตมันจะมีโชคให้นะคะ ปลานี้ถ้าดูดีๆ มีโชคนะคะ มีโชคเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ ดูเอานะคะ ดูเอา อีกบ่อหนึ่งพี่น้อง มีแต่ปลาพี่น้อง นี่คือปลาสอดแดงนะคะ มีหางนกยูงพี่น้อง นี่ก็ปลาสอดแดงพี่น้อง เบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง งามบ่ งามบ่พี่น้อง งามบ่ นี่ก็ปลาพี่น้อง ปลาค่ะ ปลา ปลาค่ะ ปลา เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีก บ่อปลา นี่ก็ปลาพี่น้อง ปลา สวยงามค่ะ ปลานะคะ เบิ่งหัวปลา ปลาทองตัวนี้พี่น้อง เบิ่งเด้อ หัวมันงามคักบ่พี่น้อง เออ แม่ล่ะ พุ่นน่ะ งามบ่ หัวเป็นรูปหัวใจบ่พี่น้อง เออ เบิ่งแน่ล่ะ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ กับปลาพี่น้อง แถวนี้บ่อปลาเบิดเลยพี่น้อง ปลาทั้งนั้นเลยค่ะ ปลา เอาลงให้เบิ่งแล้วล่ะ แต่อันนี้เอาลงให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่คะ นี่กับปลา มาเก็บน้ำอันนี้ดีกว่า เห็นบ่คะ สวยบ่คะ คลิปนี้จบไปแค่นี้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ยายเตือนด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปให้ดูต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ